สวัสดีจ้า FC จ๋าคลิปนี้เรามาดูอีกหนึ่งสาเหตุของอาการเฟืองท้ายหอนนะจ๊ะนอกจากเรื่องของสายระบายหลุดแล้วน้ำฝุ่นโคลนเข้านะจ๊ะ FC อยากให้ FC มาดูเคสนี้กันจังเคสนี้ก็มีอาการเสี่ยงที่เฟืองท้ายจะหอนนะจ๊ะ FC ดังนั้นวันนี้เรามาทำการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายกันก่อนเลยอยากให้พี่น้อง FC นะจ๊ะได้ดูไปพร้อมๆกันเลยว่าสีของน้ำมันเฟืองท้ายของรถคันนี้จะเป็นสีอย่างไรนะจ๊ะ FC จ้านี่ขอคายน็อตกันเด้อน็อตยาวแน่นิดนึงนี่สีแหล่ NN เลยครับพี่น้อง FC ไม่มีเหลืองเลยนะจ๊ะในกรณีแบบนี้มีโอกาสที่เฟืองท้ายจะสึกแล้วก็จะหอนได้นะจ๊ะ FC จ๋าน้ำมันเฟืองท้ายเขาให้ทำการเปลี่ยนถ่ายที่ 8,000 แล้วก็ไม่เกิน 10,000 กิโลเมตรประมาณนี้นะครับให้รีบทำการเปลี่ยนถ่ายออกนะจ๊ะ FC จ๋าหรือว่าทำการเปลี่ยนถ่ายหลังผ่านพ้นฤดูฝนนะจ๊ะ